มาจ้าทุกคนวันนี้แม่จะมารีวิวร้านกาแฟของหนุ่มสุดหล่อแบงค์ทิตินะคะ อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ร้านรีฟิลร้านเท่สุดๆไปเลย มุมถ่ายรูปเยอะมาก โดยเฉพาะต้นมะกอกต้นนี้บอกเลยค่ะว่าคิวแน่นสุดๆ ร้านจะตกแต่งเป็นสไตล์ loft นะคะ เน้นโครงสร้างดิบๆค่ะ ภายในจะเน้นโทนสีดำค่ะ แล้วก็มีสีเขียวของธรรมชาติตกแต่งด้วย นี่จะเป็นที่ที่เราไว้สั่งอาหารนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ จุดเด่นเลยค่ะ ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปคิวก็แน่นมากเลยค่ะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ระหว่างฝั่งที่เดินไปก็จะเจอห้องน้ำค่ะ นี่แล้วก็จะมาเจอฝั่งที่เป็นโต๊ะที่นั่งสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าเกิดใครมาหลายคนให้มานั่งฝั่งนี้เลย หนุ่มๆมานั่งรอแม่และเมื่อกี้แม่ไปสั่งขนมมา และนี่ค่ะเราก็ถ่ายรูปกันไป ขนมได้แล้วแม่สั่งเป็นน้ำแตงโมนะคะ มีน้ำทับทิม แล้วก็ขนมก็เป็นครัวซองคิ้วกับเค้กแครอทไฮไลท์อยู่ที่นี่เลยค่ะ ชาไทย Slurpee อร่อยมาก ร้านก็สวยด้วย บอกเลยค่ะว่าขนมหมดเกลี้ยงเลย ชาไทย Slurpee นี่คือที่สุดที่ love มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ใครมาเที่ยวขอนแก่นอย่าลืมแวะมาเที่ยวร้านกาแฟสุดเท่ร้านนี้ได้เลยนะคะ รีฟิลค่ะ